สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official สวัสดียามเช้าเช้านะครับผม ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน ขณะนี้ผมอยู่เส้นเส้นถนนสงประภา สงประภาดอนเมืองครับจะมุ่งหน้า ตรงไปสู่ ถนนวิภาวดีเพื่อจะไปรับลูกค้าที่พหลโยธินยี่สิบเจ็ด อ่าวันนี้ได้เหมาอีกครับผม ไปสมุทรสงครามอ่า ได้เหมาอีกครับเมื่อวานไป ภารกิจมาครับผม อ่า ไปที่สุโขทัยไป พาพระเขาไปธุระครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเมื่อวานครับผม บรรยากาศบ้านนอกโอ้โห สดชื่นมาก อ่า สดชื่นมากครับช่วงนี้กำลังหนาวเลย อันนี้ฝนตกตั้งแต่ตีสามครับผม ถนนสงประภาฝนตกตั้งแต่ตีสาม ถล่มลงมาเจ็ด หกโมงมั้งครับจุดได้ครับผมนี่ออกจากบ้านมาแล้วครับผม จะไปรับลูกค้าสามโมงครึ่งนี่ รับลูกค้าสามโมงครึ่งพหลโยธินยี่สิบเจ็ด มุ่งหน้าสมุทรสงคราม นี่ครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับผมว่า มัน ชุ่มฉ่ำเป็นแบบไหน ฝนตกครับผมฝนตก บรรยากาศก็อย่างนี้นะครับยังไม่ได้ไปดูข้างนอกครับผม เพิ่งมาเมื่อคืนถึงสามทุ่ม จบภารกิจ สุโขทัยสองวันหนึ่งคืนครับผม มัวไหมครับผม กล้องมัวหน่อยนะครับผมกระจกไม่ได้ รถไม่ได้ล้างครับผม ขมุกขมอมขมุกขมอม นี่ครับ สภาพการจราจรถนนสงประภาก็ ไม่ติดขัดสักเท่าไหร่นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับ แท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม เหมือนเดิมเหมือนเคยบริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวนะครับผม บริการตรงปกไม่จกตา รถสะอาดนั่งสบาย ส่งตรงถึงที่หมายปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม สโลแกนครับผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ ตรงปกไม่จกตาครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือจองคิวล่วงหน้า ติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ หรือแอดไลน์มาได้เลยครับผม นี่ครับ ตรงปกไม่จกตาท่านอย่างแน่นอน หรือไปดูรีวิวได้ครับผมประกอบการตัดสินใจที่ Facebook ครับผม ทวัฒน์เกตกูล พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยครับทวัฒน์เกตกูลหรือ แฮชแท็ก แท็กซี่สายลุยครับผม มันจะขึ้นมาเลยครับผม อ่า แฮชแท็กแท็กซี่สายลุยนะครับผม เครื่องหมาย ไอ้ที่มันเป็นเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมครับ <laughs> บอกไม่ถูกครับผม อ่า เข้าไปดูรีวิวได้เลย เหมาแท็กซี่ บริการแท็กซี่ทั่วไทย เพจเหมาแท็กซี่ออกต่างจังหวัดแท็กซี่ส่วนบุคคลครับผมเข้าไปดูรีวิวประกอบการตัดสินใจกันได้ครับผม อ่า นี่ก็จะมุ่งหน้าไปรับลูกค้าครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม ท่านใดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม หาผู้ร่วมเดินทางด้วยครับผมอีกสามร้อยนิดๆครับผม สามร้อยนิดๆจะถึงเป้าหมายนะครับผม ครบ หนึ่งพัน คนมีบริการฟรีหนึ่งท่านครับผมระยะยาวระยะทางสี่ร้อยห้าสิบโล ส่งฟรีเลยครับ ถ้าครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม ตอบสนองครับผม เราก็จะหาเคสครับผม ครบ หนึ่งพัน คนเราหาเคสครับผม ท่านใด เดี๋ยวครบ หนึ่งพัน คนแล้วจะบอกทีนึงนะครับผม เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้ว ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ดูครับผ่านๆครับผม ดูไปครับผม ถ้าใครคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านได้ครับผม เราไม่ว่ากันครับผม อ่า อืม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ สวัสดีครับ